ด้วย
เอาละฮันนาเราจะเล่นเกมอะไรนะ
ส้มเปิด แฮปปี้แบร์
อ่าเป็นเกมใน Roblox ใช่ไหม
ใช่
เป็นเกมแนวไหนอะไรยังไงฮะคุณลูก
อ๋อคือมันต้อง แบบ
แบบ
ไข ไขเขียดสมบัติหาไขปริศนาแล้วก็หา กุญแจ
อ๋อฮะ
แล้วก็มาเปิดใหม่ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
จนกว่าจะ
เป็นเกมแนวไหนคะคุณลูก
สนุก
ฮะ
หนูไหม
เป็นเกมเป็นเกมแนวไหนคะ
เดี๋ยวไหนไม่รู้แต่อยากดู
แต่อยากเล่น ใช่ไหมดูท่าเป็นเกมแนว horror น่ากลัวนะ ต้องกดที่ตรงไหนตรง play ตรงนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ พี
อ่า หนูอยู่คนละเซิร์ฟกับป๊าดิ
อะไรอ
อ่า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
หนูเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงฮานาหนูเข้ามาแล้วเนี่ย
อะไรอ ชื่อหนูแล้วเหรอ
มากด play พร้อมกันใช่ไหม
ใช่
อ่าเล่นเล่นอ่ะเล่นอ่ะเล่นอ่ะเอาเขากด play เฮ้ยเนี่ยฮาน่าเข้ามาเร็วเนี่ย
เอาไปไหน
เฮ้ย ทำไมเราเป็นเด็กน้อยหัวโลนนะลูก เราคานได้ด้วยเออ ฮาน่า
<laughs>
ฮาน่าหนูกดหมอบได้ลูก
กดแล้วเนี่ย
เราเราต้องทำอะไรนะ
เราต้องไขปริศนาแล้วหาหีบสมบัติ
ปริศนาอะไรอ่ะ
เราต้องหาว่า
ปิดประตูแป๊บ เป็นคนเล่นหรือเป็นบอทอ่ะหมีอ่ะเอ้ยนี่ที่ป๊าป๊ามีกุญแจด้วย
เหรอ
เอาไปยัดตูดหมีได้ไหม
ตอนนี้หนูเจอเพื่อนแหละปะ
ฮะฮะเจอเพื่อนเฮ้ย
เจอเพื่อน
กล่องเฮ้ยนี่มันอ๋อโซกะวากาตา ต้องหากุญแจสีเดียวกันเสียงตึงดังมากเลยเสียงเท้าดังดัง
ว้าวเกิดจ้า ว้าวว้าวเกิดจ้า
ทำไมคนเยอะจังเลย
ป๊าป๊า เจอหนูเปล่า เจอหนูเปล่า
เป็นเป็นบอทสินะโอเคงั้นก็คงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ห้องสีชมพูต้องมีกุญแจเปิดไม่ได้ทำไมกัน
สีม่วงครับสีม่วง
เออ เออเรียบร้อยหันหน้าโดนตีบูดไปแล้ว เอาละลูก
เดี๋ยวเล่นใหม่ต้องเล่นใหม่
เออกล่องเอ้ย
ตาย
มันกล่องอ้อไม่แย่ละ
หนูดูแท็บ Friendly by you
ไอ้นี่ไงกล่องสีชมพูเจอแล้ว
เฮ้ยป๊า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  ตอนนี้แพมบี้แบร์เขาติดกำแพง
คืออะไรอ่ะ
ดูดิแพมบี้แบร์เขาติดกำแพง
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ว่าอะไร
มันปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ถ้างั้น หลบได้ไหมเนี่ยกระโดดได้วิ่งไม่ได้ย่อได้อย่างเดียว
ป๊า แล้วหนูจะเข้ามายังไง เล่นมายังไงอ่ะ
หนูต้องรออ๋อจะจะจะ หนูต้องรอก่อนนะลูก
โอ้โห
โอเคมีคนหยิบไปแล้วโอ้โยโย
ป๊า โอ้โหเชี่ย เพื่อนแล้วเพื่อนเข้าไปเสียงทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิแล้วไอ้รหัสนี้ต้องไปแปะตรงไหนเนี่ยโอ้ไม่นะ
ตรงหน้าประตูงี้คะ
เพื่อน
แล้วไงตรงนั้น
เพื่อนอย่าตามแบบนี้สิเพื่อน เดี๋ยวก็เดท เดท มันเป็นบอทสินะไม่ใช่ เอ ไอ เอ้ยไม่ใช่คนถ้าเป็นคนแล้วก็ป่านนี้คงตายกันหมดแล้ว เฮ้ย despawn เหรอ despawn อย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้น่าเกลียดจัด นี่รหัสสินะ โอเคมันคือโซนอะไรด้วยเออ ชนะแล้ว ป๊าชนะแล้วอะ เดี๋ยวนะ เป็นคนเล่นเหรอ หมีเป็นคนเหรอไม่อยากเชื่อ
เขาคงเป็นคนใหม่แหละมั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมีโดนอะไรอ่ะโดนลูกดอกปลากระบาล
restart กี่ทีเนี่ย
เขานิ่งเลยอ่ะเขาเขาไม่จับคนเหรอไม่ดิเมื่อกี้ก็เห็นเขาตีคนอยู่เอ้านิ่ง แต่ป๊าป๊าเปิดประตูให้แล้วคนอื่นไม่ออกกับป๊าป๊าเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มันน่าจะออกได้ปะ
ทำไมไม่มีคนเลย
ทำไมนิ่งอะ
หนูหนูก็ดูเขาวิ่งอยู่
ไอ้เกมไม่เห็นหนุกเลยนะ
ไอ้ แล้วพ่อเดินไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เกมไม่เห็นหนุกเลยนะไม่ท้าทายเลยลูก มามาให้เล่นอีกทีนึงมา
หนูจะไม่หลากตายเลยอ่ะ ไม่
ใครเป็นหมีป๊าป๊าอยากเป็นหมียังเลยอะ
หนูอยากเป็นหมี
ป๊าป๊าอยากเป็นหมีอ่ะป๊าป๊าจะตีป๊าป๊าจะไล่กินทุกคน
แต่หนูจะอยู่เฉยๆให้ป๊ากิน
ฮันน่าไม่ต้องห่วงหรอกต่อให้หนูอยู่เฉยๆป๊าป๊าก็จะกินหนูเป็นคนแรก
ทำไมอ่ะ
เออมันต้องมันถึงจะสนุกไงล่ะเออ chapter สองมันมี chapter ด้วยเหรอเรือ
เอานี่
อะไรอ่ะ Player Nightmare อ๋อเลือกได้ระหว่าง Player เอ ไอ แล้วก็ Nightmare ก็คือเป็น เอ ไอ แบบโหดร้ายสินะ I have to go ฉันต้องไปแล้วอ่ะขอให้สนุกนะเด็กๆขอร้องนะ
หนูยังเข้าไม่ได้เลย หนูเข้ายังไม่ได้
เออ don't leave me อ๋อมาถึงเด็กพูดอย่าทิ้งฉันไปสินะ
ไปไหนอะไปไหนอะ
Go and play with a teddy bear ไปเล่นกับหมีน่า
ป้า
รักตัวนั้นนะเด็กๆป๊าป๊าดู
หนูหนูเข้ามาก่อนป้าอีกเหรอ
cutscene อยู่ลูกแว่ โอเคหาทางหนีนะครับ
จะตามป้าไป ตามป้าไป
สวัสดีลูก
ป้าแล้วป้าแล้วป้าหนีหนูทำไมอ่ะ
ป๊าไม่ได้หนีหนูป๊าก็วิ่งไปเรื่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูจะไปเอาสีบสมบัติที่ห้องนะ
อ่าฮะ
ว้าเจอมีริลลี่เว
เจอแล้วเหรอ
เจอเราดิไปไหนอ่ะ
ฮันน่าฮันน่าลากมันมาหาป๊าป๊าทำไมอ่ะ อุ้ยมันจ้วงเพื่อนเราไปแล้วลูก
เหรอ
อ๋อเสียงดัง เพื่อนเราโดนกระซวก
ป้าป้า
นั่นน่ะ นอนเป็นลมแดดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนไหนไหนนั่นเหรอ ช่วยเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างสิมันควรจะมีกุญจงกุญแจไม่มีเอ้ย
จะแอบอยู่ พีการ์ดอยู่ตรงไหนเหรอ
ต้องการที่ขุดเออ
ว้า
อ้าวบูด
โดนจุด
ฮันน่าบูดซะแล้ว เหลือแต่ป๊าป๊าแล้วเหรอ
เออ
interact เอาล่ะ
โดนตาย
โอ้ no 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 ดอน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 โดนเร็วแฮะโดนเร็วแฮะ
เฮ้ยหนีมันไปเฮ้ย เราต้องเข้าปะ
ไอ้ player นี่สินะ
ไม่ป้าเข้าเลย
เออเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ฮันนาลูกของผมก็ได้ สีม่องไปแล้วนะฮะเหลือแค่ผม เวลาจะหมดอ่ะ
เอ้ยป้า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 ช่วยช่วย เออเออ
เออเข้าไม่ได้เออ
ป้าเกือบตายแล้วทุกคน
แต่ป๊าป๊าก็ยังไม่ตายเพราะอะไรเหรอเพราะป๊าป๊าเก่งไงวะ
ป้าตายแล้ว
ไม่ตายยังไม่ตาย
เอ้าป้าไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
ช่วยอะไรอ่ะเอ้ย
แล้วนี้ไม่ได้ ป้าเจอป้าเจอหวีป้าเจอหวีป้าเจอหวี
ป๊าป๊าเห็นหมีอะลูก
อืมป้าเปิดหีบสมบัติสิ
เอ๊ะอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ มันมีวางเอ้ย มันมีวางกับดักด้วยเหรอ จี้สันกังฟู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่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 เฮ้ยทันทันทันรอดรอดรอด เฮ้ย เฮ้ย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 
ป้าตัวเจอหมีเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าป๊าแค่ไม่อยากแพ้ในเกมแบบนี้นะลูก
ป้าเป็นตัวเจอหมีเหรอ
ป๊าไม่ ป๊าเจอป๊าไม่ได้กลัวนะ เอาล่ะ แค่นี้ก็สามารถวิ่งกลับไปที่ห้องน้ำได้แล้ว
แล้วป้าร้องเพลงแต่เดินทำไม
เพลงไงเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ
อ่าโอ้มีเพื่อนตายโอ้เต็มเลยว้า
โอ้
จื้อจื้อ จื้อ forward โอ้โอ้เขาไม่ตามมันมาด้วย
ใช่เขาไม่ได้ตามปิดประตูก็ไม่ได้แย่จัง
เป็นหมีเป็นหมีย่อได้เปล่า
ฮึบ ได้อะไรได้กุญแจสีแดงกุญแจสีแดงเอาทำอะไรต่อก็ไม่รู้ เอาละมันวิ่งอยู่ทางทางนั้นโอเค oh no
เอซื้
oh no
อแต่ละแน่เดิน โอ้ป้าโดนมันดัก
ไม่อะเขาตามป๊าป๊าไม่ทันหรอก
ป้าเคยโดนกับดักเมื่อกี้
ใช่ป๊าป๊าโดดไปเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ เออ
เฮ้ยเอ้าจุกเฮ้ยโคตรเก่งอะครับ รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ฮูฮู
เป็นเด็กน่าจะง่าย
เก่งจัดจัดอะเออแบบว่าเก่งเลยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ เออเฮ้ย มีคนหนึ่งเขาตุยเลี่ยงอ่ะ เขาตุยเย่เลี่ยง นั่นไงเจอแล้วน่ะกุญแจอยู่นั่นอยู่นั่นเอง
ลองนั่งรถไหม นั่งได้นะ
เออเอ้ยประตูแพ้แน่เลยอ่ะไปไม่ทัน โอ้รู้สึกมันทำทุกอย่างอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รู้ กุญแจสีน้ำเงินไม่ใช่ของฉัน กุญแจสีเขียว
นั่นไงนั่นไง
โอ้โหแล้วลากหมีมาทำไม โอ้ตายและตาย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  โอ้แล้วลากหมีมาด้วยไอ้บ้า กุญแจสีดำแล้วสีดำคือที่ไหนอ่าไม่ทันละพ่ายแพ้ เกมอ๋ออ๋ออ๋อสีดำคือทางออก <laughs> และแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น อ่า
ถือป้าถือไหมนะ
อ๋อ
ป้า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 
สวัสดีเด็กน้อยทั้งหลายเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ่ะหนูให้ เอาป้าหนูหนูยืนรออยู่ป้ามาค่ะหนูอยู่ตรงเนี้ย
เอ้าตียังไงอะ
ตีไม่เป็นวะ
เอ้าทำไมตีไม่ได้อะ
ซ่าน มาตีไม่เป็นอ่ะ หนูรอป้าฆ่าหนูเนี่ย เขาฆ่าได้ยัง
อ้าวมาตีไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องเดินชนแบบชนชนแบบชนเลยเอาน่ายากแฮะ
โอ้โหงั้นเจ๋งเลยจ้าหนูต้องวิ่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 ง
อืม
จูกระดูกะ
สวัสดีเด็กทั้งสองคน
อ่ะหนูให้ค่ะ งั้นฆ่าหนูไป หนูอยากเป็นมาก หนูอยาก หนูอยากเป็นมั่งหนูจะฆ่าป๊าถ้าหนูได้เป็น
มันซูมนะสิเด็ก
ถ้าหนูได้เป็นหนูจะฆ่าป๊า
อ่า ถ้าได้เป็นแล้วก็นะ ถ้าได้เป็นแล้วก็นะเฮ้ย
หนูจะเป็นหมี
อุ้ยมีลูกหมีด้วยเหรออุ้ย โอ้มีนอกจากมีตัวใหญ่มีตัวเล็กด้วยโอ้โห ไนท์แมร์ของจริงเลย
หนูชอบอะไรอ่ะ
สวัสดีเด็ก
มันจะฆ่าให้หนู
หมดยัง ก็แบบว่าเก่งอะครับ ไม่อยากจะอวยอะไรมากอะนะ เก่งมากอะ
หนูอยากเป็น
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปแต่เพียงเท่านี้หรอกนะ ฮ่าฮ่าไปละบาย
แล้วแม่เล่นเราปลาเล่นกับหนูต่อดิ